Racsoon สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Union Arena Show Match นะครับ ก็ก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตขอบคุณสถานที่นะครับ OTK Card Shop นะครับ ร้านการ์ดย่านนิมิตใหม่ 16 นะครับ เพื่อนๆ คนไหนเนี่ยสนใจอยากจะมานั่งเล่นการ์ดที่ OTK นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจเลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้นะครับ เข้าสู่คอนเทนต์หลักเลย จะเป็นจูจูสึไคเซนนะครับ เจอกับ Sword Art Online นะ ก็ต้องบอกว่าในเดือน 10 ที่ผ่านมาเนี่ยครับมีการปรับ patch ในส่วนของ Sukuna นะครับ ก็คือใส่หัวแดงได้แค่ 2 ใบนะครับ แล้วก็ปลด limit การใส่ยูจิคอส2ตัวหานิวนะครับ เกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะฮะ ก็เข้า turn ในส่วนของ Sword Art Online สีฟ้านะครับ ลงน้องยุยนะครับเอฟเฟกต์เมื่อลงครับจั่วการ์ดหนึ่งใบทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบครับ ก็เลือกทิ้งเป็น special ไปเลยครับ ในส่วนของฝั่ง Sukuna ครับ เปิด2 action point นะครับผม turn แรกก็ลงยูจิถึง 2 หน้าแล้วก็สั่งผ่าน turn นะครับ Sword Art Online ก็จั่วหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ลงศูนย์ลงศูนย์แน่นอนฮะช็อตนี้ Sword Art Online ก็จั่วเข้า turn ครับ แล้วก็ลงคิริโตะครับ จากนั้นลงน้องยุยอีกทีครับ จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งทิ้งเป็นลิสเบต cost 3ไปเลยครับ แล้วก็สั่งผ่าน turn ครับ เข้า turn ของ Sukuna ครับผม ก็จ่ายหนึ่งครับ ลงเป็นยูจิครับตัวที่โดนปลด limit มานะครับ เมื่อลงครับเปิด 5 ใบครับ หยิบนิ้ว Sukuna ขึ้นมือ 1 ใบครับ ถ้าหยิบนิ้วขึ้นมือต้องนำการ์ด1ใบนะครับ ลงไปใต้กองครับ ก็หยิบนิ้วขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เก็บ1ใบลงใต้กอง ไปพร้อมกันเลยนะ5ใบปุ๊บ จากนั้นครับได้นิ้วขึ้นมาปุ๊บก็ จ่าย1ครับ tap ยูจิจั่วหนึ่งจากนั้นได้ action point คืนมาครับ แล้วก็จ่าย1ลงในส่วนของยูจิไว้แล้วผ่าน turn เลย ก็ได้ body มาเสริมในตอนกลางเกมนะครับ ฝั่งของ Sukuna ดีขึ้นมาหน่อยไม่ต้องเจ็บแล้วนะ จ่ายหนึ่งครับ ลงยุยมาครับ เปิด top 2ใบ หยิบคาราหนึ่งตัวขึ้นมือครับ อีกหนึ่งใบใส่ใต้กอง หยิบมาเป็นคิริโตะ ตัว starter นะครับ จากนั้นครับจ่ายหนึ่ง ลงเป็นคิริโตะตัว color นะครับ เมื่อลงครับเปลี่ยนลายเพื่อนได้1คนนะครับ แต่ไม่ทำนะครับ แล้วก็จ่ายอีกหนึ่งครับเลยเป็นคิริโตะคอร์ส5มาเลยครับ กด text main คิริโตะคอร์ส5ครับ สลับที่คารา1คู่นะครับ ตรงไหนก็ได้ แล้วก็สั่งตีเข้าไปเลยครับว่าเปิดเลือดมาเป็น Sukuna rate นะครับแต่ว่าจี้ไม่พอก็เอาขึ้นมือไป จ่ายหนึ่งครับ ทางฝั่ง Sukuna ลงเป็นยูจิแฟมนะครับ ในหลุมมีนิ้วแล้วนะ ก็จะ gen เพิ่ม1จี้นะครับ แล้วก็จ่าย1ครับ rate มาเลยฮะ Sukuna cost 5นะครับ นอนหนัก1ตัวเลือกนอนเป็นคิริโตะไปเลย แล้วก็เปิด5ครับ หยิบนิ้วหรือศาลเจ้าขึ้นมือครับ ไม่ต้องทิ้งอะไรเลยนะครับ ที่เหลือใส่ใต้กอง ก็หยิบนิ้วขึ้นมาฮะ แล้วก็ tap ยูจิจั่วหนึ่ง Action Point สุดท้าย เลือกที่จะ ลงศาลเจ้าเลยครับแล้วเป็น2 damage ครับตีเข้าไปช็อตนี้ น้องยุยต้องลงหลุมไปเลยฮะไม่งั้นเสีย2เลือดนะแล้ว 3,000 ก็ปล่อยเข้ามาครับเป็น color ครับยูจิขึ้นมือไปครับ แหม ตีแล้วเด้งขึ้นมือไปซะอย่างนั้นนะครับ ก็ทางฝั่งซอสอาร์ตครับจ่าย1ครับลงเป็นคิริโตะ cost 1นะครับเป็นใบ search นะครับเปิด3หยิบไอแคร็กขึ้นมือที่เหลือเอาใส่ใต้กองครับถ้าหยิบทิ้ง1ใบ ก็เรียกเป็นอาซึนะ cost 2นะครับ อาซึนะใบนี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนลายนะครับจะบวก 1,000 จนจบ turn นะครับผม ก็จ่าย1เป็นลงเป็นอาซึนะที่ search มาเลยฮะแล้วก็จ่าย1 special ยัดไปเลยครับกดเทคคิริโตะครับสลับที่ครับกับตัวที่อยู่ด้านหลังนะก็สลับเป็นน้องยุยขึ้นมา แล้วเอา wave อย่างเดียวเลยครับ ก็มีเช็คนิดนึงนะครับว่าสับได้ไหมสับตัวเองได้ไหมสรุปก็คือได้นะครับ แล้วก็เอา 2,000 ตีไปเลย เปิดเลือดมาเป็นศาลเจ้าอีกหนึ่งฮะ ตีมาอีกทีเป็นกลางอาณาเขตแหมไม่ได้จะช่วยในการแก้บอร์ด เช็คนิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างนะในหลุม จ่าย1ครับช็อตนี้เลดหัวแดงมาแล้วครับน้องยุยนี่นอนไม่พักเลยนะ ก็หยิบเป็นนิ้วอีกหนึ่งครั้งนะครับเปิด3ทีเจอนิ้ว3รอบปะโถคนอะไรจะโชคดีขนาดนี้ แล้วก็แท็บยูจิจัวหนึ่ง ลงเป็นทางฝั่งของศาลเจ้าครับแล้วเลด Sukuna หัวแดงมาเลยครับจั่ว2ทิ้ง1เลือกทิ้งเป็นพี่โม่มาเลยนะครับตอนนี้เช็คหลุมมีนิ้วทั้งหมด3ใบนะครับ แท็บทั้ง2สารนะให้ Sukuna คนละตัวครับผม Sukuna ตัวหัวแดงเนี่ยจะมี2 damage 1 Impact Snipe นะครับ snipe ตัวยุยไปครับ แล้วเปิดมา Impact เป็นไม่มีอะไรฮะ2 dam ตรงนี้เข้าไปเต็มๆไม่ snipe อะไรทั้งนั้น2เลือดเปิดเลข1เปิดเลข2 double active ครับน้องยุยเบ่งกล้าแล้วลุกขึ้นมาทันที เสียดายนะถ้ามีอีก wave หนึ่งน้องยุยจะงัดให้ แต่ไม่มีแล้วฮะจั่วเข้า turn นะครับทางฝั่งซอสอาร์ตออนไลน์แล้วจ่าย1ครับลงเป็นคิริโตะ cost 5ครับจ่ายอีก1ครับเลคิริโตะ cost 4ครับลงมาครับได้รับ double attack นะครับถ้ามีชนะอยู่ในบอร์ดจากนั้นสลับเพื่อน1ตัวครับที่อยู่ Energy Line และ Front Line นะครับสับที่กันแล้วเลมาถึง2ตัวนี้เช็ค2ทีครับเป็น double attack ทั้งคู่แล้วกดเทคสลับที่ครับ ตอนนี้มีทั้งหมด7 wave นะครับลง wave ข้างหลังแล้วตีลุกทีที่1นะซัดไปก่อนเลยเปิดเลือดมาเป็น trigger จั่วไม่มีอะไรฮะตีลุกอีกหนึ่งทีเปิดมาเป็นไม่มีอะไรครับโบ ตีครับดอกนี้ถ้าเข้าเลือดนะครับแล้วไม่มี trigger จะโดนสลับที่อวาซึนะขึ้นมาข้างหน้านะครับ แต่ก็ต้องรับหรือเปล่าครับเพื่อจะลด wave ตรงนี้เผื่อเป็น trigger สักอย่าง <laughs> ได้แค่จั่วหนึ่งฮะโดนสับที่มาซนะบวก1,000ครับ 4,000 ตีครับยังเหลือทั้งหมด4 wave แล้วเปิดมาเป็น special ฮะโอ้โหจบเกมไปเลยฮะ7 wave แน่นๆตรงนี้ทางฝั่งของ Sword Art Online นะครับก็ได้รับชัยชนะในเกมนี้ไปเลยนะครับ ก็ก่อนจากลากันนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกสักนิดนึงนะครับผมในส่วนของการ pre-order นะครับ Sword Art Online ใน volume 2ที่จะมาในเดือน 11 นี้นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ Slime volume 2เหมือนกันนะครับที่จะมาในเดือน 12 ใครสนใจก็สามารถ inbox page มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดยังไงก็ได้ให้เป็นเลขคี่บ๊ายบาย